สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำความสุขความเจริญมาให้ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นบันไดแก้วเข้าสู่พระนิพพาน สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ 2 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 สำหรับวันอังคารวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์หรือว่าสมบัติทิพย์ ของท่านเจ้าประคุณ หลวงพ่อพัด พระอริยสงฆ์แห่งวัดห้วยด้วนหรือว่าวัดทานทหารเมืองนครสวรรค์นั่นเอง สมบัติทิพย์องค์หลวงพ่อพัดที่ทุกท่านกำลังจะได้ชมในขณะนี้ จะเห็นรูปแบบ ของ พระผง มีนามว่าพระผงมังกร พระผงมังกร มหาเศรษฐี บารมีพ่อพัด ก็คือบารมีองค์หลวงพ่อพัด พระอริยสงฆ์ วัดห้วยด้วนหรือว่าวัดทานทหารเมืองนครสวรรค์นั่นเอง เมื่อเอ่ยนามพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อพัด ปุญญกโม หลายๆท่านก็จะลำลึกนึกถึง องค์หลวงพ่อได้เป็นอย่างดี หลวงพ่อพัด ปุญญกโม อดีตเจ้าวาดวัดห้วยด้วนหรือว่าวัดฐานทหารนั้นแห่งเมืองนครสวรรค์ องค์หลวงพ่อเกิดวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2465 2465 กับตรงกับรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นั่นเอง ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ปี 2489 องค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีพุทธคม มี สมาธิจิต และพุทธคมวิทยาคมเป็นเลิศนั่นเอง โดยท่านได้สืบทอดวิชาพุทธคมพุทธเวทวิปัสสนากรรมฐานจากหลายครูบาอาจารย์ซึ่งโด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยในยุคนั้นนั่นเอง ท่านมาเป็นเจ้าวาด วัด ห้วยด้วนหรือว่าวัดทานทหาร ในปีพ.ศ. 2513 จนกระทั่งถึงปีพ.ศ.
2566 ท่านจึงได้ละสังขารมรณภาพลง สิริอายุ 101 ปี หรือ 101 ปีนั่นเอง เรียกว่าอายุวัฒนามงคลขององค์ท่านนั้นอยู่ถึง1ศตวรรษ เกิน1ศตวรรษมา1ปีด้วยนั่นเอง องค์หลวงพ่อพัฒน์ได้ศึกษาพุทธเวทพุทธคมจาก ครูบาอาจารย์ที่มีนามก้องฟ้าเมืองไทยหลายพระองค์ เช่น ได้ศึกษาพุทธเวทพุทธคมจากท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่หมึกวัดสัททะเล หลวงปู่อิน วัดหางน้ำสาคร นอกจากนั้นยังไปเรียนเมตตามหานิยมจาก หลวงพ่อทรัพย์วัดพระบาทบรมธาตุทุ่งยางเมืองอุตรดิตถ์ และเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้เป็นเวลาถึง6ปีก่อนที่จะ ย้ายมาพำนักที่วัดห้วยด้วนหรือว่าวัดฐานทหารเมืองนครสวรรค์ในเวลาต่อมานั่นเอง ภาพทุกภาพรูปทุกรูปบทความทุกบทความก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพเจ้าของรูปเจ้าของบทความนั้นๆด้วยนะครับผม สมบัติทิพย์พระผงมังกรรุ่นมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม วัดห้วยด้วน ตำบล ตอทานทหารอหนองบัวจนครสวรรค์ อายุวัฒนมงคล 99 ปีพ.ศ. 2563 ก็หมายความว่า องค์หลวงพ่อได้สร้างวัตถุมงคลทิพย์ รุ่นสำคัญรุ่นนี้ในขณะที่องค์ท่านอายุ ได้ 99 ปี ตรงกับปีพ.ศ. 2563 ถัดจากนั้นมาอีก 3 ปีท่านจึงได้ละสังขารลงนั่นเอง รูปแบบของ พระผงมังกรรุ่นแรกขององค์หลวงพ่อพัฒน์จะสังเกตภาพรวมจะคล้ายๆกับ เสมานั่นเอง คล้ายๆกับเสมาคล้ายๆกับหน้าโล่ด้วยนั่นเองงดงามตายิ่งนัก ด้านหน้าประดิษฐาน รูปเหมือนองค์หลวงพ่อพัฒน์หน้าตรงครึ่งองค์ เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเรายิ่งนักนั่นเอง สำหรับด้านหน้าพระผงรุ่นสำคัญรุ่นนี้ ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่า ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพัฒน์ หน้าตรงครึ่งองค์ ขอบเหรียญนั้นจะเป็นรูปของมังกรตบะบารมีอำนาจโชคลาภด้านบนนั้นเป็นกงล้อธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์ ของพระพุทธศาสนาการประกาศ พระศาสนาทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ด้วยนั่นเอง ความกว้างของพระผงรุ่นสำคัญรุ่นนี้ กว้าง 2.8 เซน ความสูง 3.7 เซนติเมตรกำลังงาม เพราะว่าถ้าเรานำไปเลี่ยม ใส่กรอบใส่ตลับจะขยายปีกออกมาอีกเล็กน้อย แขวนออกนอกเสื้อเดียวๆโดดๆเจิ้งเพิ่ง เป็นมหานิยมมหาเสน่ห์หนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตา เป็นมหามงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยิ่งนักนั่นเอง สำหรับด้านหลังเมื่อพลิกดูด้านหลัง จะมีคำว่ารุ่น มหาเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน อ.หนองบัว จ.นครสวรรค์ อายุ 99 ปี เรียกว่าอีกปีเดียวก็จะครบ1ศตวรรษนั่นเอง ตรงกลางนี้ประดิษฐานผู้รู้กล่าวเอาไว้ว่า เป็นอักขระเลขยันต์ มีอานุภาพ ทำให้สมความปรารถนานั่นเอง เรียกว่าพระผงรุ่นนี้โดนใจเราท่านโภคทรัพย์โชคลาภเมตตาค้าขายเป็นเลิศ นอกจากนั้น ยังอุดมมงคลไปด้วยเมตตามหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครก็ชอบ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ ดังใจหวังนั่นเอง ปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศ นับว่าเป็นสมบัติทิพย์ที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพัดพระอริยสงฆ์แห่งวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ ได้เมตตา อธิษฐานจิตมอบไว้สำหรับศรัทธามหาชน ลูกหลาน ใน วันข้างหน้า นั่นเอง เห็นพิธีมหามงคล งดงามตายิ่งนักนั่นเอง พระผงมังกรรุ่นหนึ่ง รุ่นมหาเศรษฐีบารมีพ่อพัด หลังมหายันสมปรารถนาดังที่กราบเรียนเบื้องต้น เนื้อรวมมหาว่านมงคล อุดมมงคลไปด้วยว่านศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล ขององค์หลวงพ่อพัดปุญญกโม พระอริยสงฆ์วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว เมืองนครสวรรค์นั่นเอง องค์หลวงพ่อ อายุวัฒนมงคลดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าหลังจากสร้างพระ ผงมังกรรุ่นแรกนี้แล้ว อีก3 ปีต่อมาท่านจึงได้ละสังขารสิริอายุได้101 ปีหรือว่า101 ปี1ศตวรรษกับอีก1 ปีนั่นเอง สำหรับองค์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้น เป็นเนื้อผง มหาว่าน แล้วก็พ่น ทอง ด้านหน้าด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้น เนื้อพิเศษเนื้อนี้เราจะเห็น ด้านหน้า สุกปรังเกล็ดทองผิวสีทองขึ้น สุกปรังเหลืองอร่ามงดงามตายิ่งนักสีทองเป็นสีมงคล สีทองเป็นสีแห่งความร่ำรวยมหาโชคมหาลาภนั่นเองเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองนั่นเอง งดงามตายิ่งนัก สร้างสำหรับองค์ที่พ่นทองนี้สร้าง 30,000 องค์เท่านั้นเอง ประดิษฐานในกล่องพลาสติกลบเหลี่ยมลบมุมทั้งสี่ด้าน จะมีลวดลายไทยบนซ้ายล่างซ้ายลวดลายไทยบนขวาล่างขวาลงทองสีเศรษฐี พระผงมังกร รุ่นมหาเศรษฐีบารมีพ่อพัด หลวงพ่อพัดปุญญกโม วัดห้วยด้วนจนครสวรรค์เรียบง่ายและชัดเจนดีนั่นเอง สำหรับด้านหลัง ยกขอบสูง ยัน สมปรารถนา กระทำสิ่งใดคิดสิ่งใดทำสิ่งใด จะประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน อายุวัฒนมงคล99 ปีเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าก้าวหลังสำหรับผู้ที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่นำไปสักการะบูชานั่นเองเป็นเลขมงคลนั่นเอง เรา ลงกล้องชมความงามขององค์พระรุ่นสำคัญรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม องค์พระ รุ่นสำคัญรุ่นนี้ประดิษฐาน อยู่ ภายในกำมะหยี่ฟองน้ำสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงรางวัลที่หนึ่ง สีแห่งผู้นำนักรบไม่ใช่นักรบนั่นเองตัดขอบขาวด้วยขอบกล่องสีขาวเด่นเป็นสง่างดงามตายิ่งนัก พระธรรม จักร ธรรมจักร ประกาศพระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากงล้อแห่งธรรมนั่นเอง มังกร ตบะบารมีอำนาจ เกล็ดของมังกรละเอียดยิบสวยสดงดงามตายิ่งนัก มังกรคู่นั่นเอง งามทั้งศาสตร์และศิลป์ เราจะเห็นทองคำพ่นอยู่ทางด้านหน้า พื้นผิวของรุ่นเนื้อพิเศษเนื้อสำคัญนี้นั่นเอง ใบหน้าแววตา องค์หลวงพ่อนั้นแววตาเข้มขลัง แต่รอยยิ้มพิมพ์ใจ เมตตาต่อลูกหลานของท่าน โดยไม่เลือกชั้นวรรณะนั่นเอง เลี่ยมสวยๆ แขวนใช้และโชว์ แขวนเดี่ยวๆ ออกนอกเสื้อ วันเกิดเบิร์ธเดย์ปีใหม่ วันสำคัญ วันแต่งงานบวชงานแต่ง โชว์ออกนอกเสื้อ เรียกว่าใช้และโชว์ ใครเห็นแล้วจะชื่นชม เห็นแล้วอยากเห็นอีก เป็นมหานิยม หนุนดวงชะตา เสริมดวงชะตาด้วยนั่นเอง ด้านขอบข้างจะมีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทยคมชัดลึกจมลงไปในเนื้อของพระด้วยนั่นเอง 30,000 องค์สำหรับองค์ที่พ่นทองเป็นพิเศษ ด้านหลังยกขอบสูง รุ่น มหาเศรษฐีบารมีพ่อพัด ตรงกลางยันสมความปรารถนา ไม่ขาดวรรคขาดตอน วัดห้วยด้วน อ.หนองบัว จ.นครสวรรค์ อายุ 99 ปี ญาติผู้เป็นเจ้าของได้เปิดราคาไว้เพียง 700 บาท ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม พระอริยสงฆ์แห่งวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์ หากองค์ท่านหลวงพ่อได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิปุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม แก้วแหวนเงินทองเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมีองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทิน เฮงเฮงรวยรวยล้านล้านโดยทั่วหน้ากันเทิน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ